สวัสดีครับ ผมตี๋เบิร์ดกฤษฎีธรรมาภิวันนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการใช้ REBORN by Legacy LINE OA หรือว่า Official Account แบบง่ายๆนะครับ เวลาเราแอดเข้ามาในครั้งแรกนะฮะ หน้าตาของ LINE OA REBORN by Legacy เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Rich Menu อยู่ด้านล่างเนี่ยนะครับในพื้นที่ด้านล่างเนี่ยเรียกว่า Rich Menu ถ้าบังเอิญว่ามันหายไปอาจจะไปแตะโดนนะครับ เราก็สามารถแตะตรงคำว่าเมนูตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมนูก็จะกลับขึ้นมา เมนูหลักๆมีทั้งหมด ห้า เมนูด้วยกันนะครับ หนึ่ง ก็คือผลิตภัณฑ์โปรแกรมแต่ละตัวนะครับ หมายถึงว่าผลิตภัณฑ์แต่ละตัวในโปรแกรม REBORN นะ สอง ก็คือวิธีทานโปรแกรม REBORN แต่ละเซตแต่ละแบบ สาม ผลลัพธ์ของคนใช้ REBORN นะครับในหมวดต่างๆ สี่ คำถามที่พบบ่อย และสุดท้ายนะครับก็คือคลิปวิดีโอ REBORN Inspiration นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูไปทีละหนึ่งเมนูเลยนะครับ ว่าแต่ละเมนูเรากดแล้วมันไปต่ออย่างไรหาข้อมูลได้อย่างไรนะครับ เริ่มต้นจากผลิตภัณฑ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะแตะตรงนี้ แตะไปที่ผลิตภัณฑ์ปุ๊บอ่านะครับ ก็จะมีคำว่าโภชนาการสมบูรณ์ อันนี้พิมพ์เองนะ ผมไม่ได้พิมพ์นะครับ เป็นอัตโนมัติ แล้วก็จะมีเป็น เมนูใหญ่นะครับ ก็คือกลุ่มอาหารโปรตีน เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะสไลด์ไปทางซ้ายนะครับ ปุ๊บ เลื่อนมาก็เป็นไขมัน สไลด์ไปทางซ้ายอีกนะครับ เลื่อนมาก็เป็นคาร์โบไฮเดรต ไล่มาเรื่อยๆนะครับ วิตามิน แร่ธาตุนะครับ ใยอาหารเติมเต็มนะฮะ เดี๋ยวเราจะสไลด์กลับไปทางขวานะครับ ปุ๊บ เริ่มจากโปรตีนก่อน สมมุติผมแตะไปที่โปรตีน ปุ๊บ อ่า เห็นไหมครับว่าจะมีโปรตีนแต่ละตัวแยกย่อยมาอีกทีนึงนะ ไม่ว่าจะเป็น นิวติโปร เห็นไหมครับ สไลด์ไปทางซ้าย ตัวนี้เป็น Whey Isolate รสช็อกโกแลต รส dark choc เนาะ สไลด์ไปทางซ้ายอีกจะเป็น Whey Strawberry นะครับ แล้วก็สไลด์ไปอีกก็จะมี Multi Plant นะฮะ มีทั้งหมด สี่ ตัว เดี๋ยวผมจะตัวอย่างให้ดูสักหนึ่งตัวแล้วกันนะครับ โดยการแตะไปที่ Multi Plant นี้ปุ๊บ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ขออภัยแตะเลื่อนนิดนึง อ่า แตะไปที่ Multi Plant เห็นไหมครับว่าเดี๋ยวผมสไลด์ลงมาดูตั้งแต่ต้นนะฮะ มันอาจจะเด้งขึ้นไปเยอะนิดนึง เราก็สไลด์ลงมาง่ายๆนะฮะ มีโปรตีนสำคัญอย่างไร เห็นไหม วัยต่างๆ เป็นคอนเทนต์ดีๆนะครับ ควรทานโปรตีนเท่าใดนะครับ โปรตีนจากพืชคืออะไร และจุดเด่นต่างๆของ Multi Plant คืออะไร เราสามารถแตะไปที่ภาพนะครับ ซูม เห็นไหมฮะ แล้วเราก็เซฟเข้าเครื่องเราเลยก็ได้นะครับ แตะไปทางขวาล่างนี้ หรือเราจะกดแชร์ตรงนี้ไปยังผู้มุ่งหวังเพื่อนของเราหรือลูกค้าของเราก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดกากบาทเพื่อปิดไปก่อนเนาะนะครับ ปิดลงไป เนี่ยนะฮะ เราก็สามารถหาข้อมูลโปรตีนได้แล้ว เราถอยกลับมานะครับ ก็จะมียังโปรตีนสี่ตัวอยู่เห็นไหมฮะ หรือถ้าเกิดเราถอยขึ้นไปอีก ก็จะเป็นกลุ่มของโปรตีน ไขมัน คาร์โบไฮเดรต แร่ธาตุ หรือว่าใยอาหารเติมเต็ม เห็นไหมครับ เราสามารถ ใช้งานได้ง่ายๆนะครับ โดยมีคล้ายๆเป็นสองเมนู ย่อยลงมานะฮะ เป็นสารอาหารหลักๆ และเราแตะไปตัวไหนก็ตามเนี่ย ก็จะเป็นสินค้ากลุ่มนั้นย่อยออกมาอีกทีหนึ่งนะ ผมจะให้ดูอีกสักเมนูหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาเป็นเติมเต็มดีไหมฮะ หลายตัวนิดนึงนะครับ ตัวนี้ผมแตะไปที่เติมเต็มปุ๊บเนี่ยเด้งขึ้นมาทันทีเลยฮะ เป็นเมนูย่อย มีเฟอโรซ่าเอาไว้ตัดส่วนเกินเนาะ ผมสไลด์ไปทางซ้าย หลับลึกก็คือไอเดีย สไลด์ไปทางซ้ายอีกเร่งเผาผลาญก็คือ Fat Burn เห็นไหมฮะ ผมแตะไปที่ข้อมูล Fat Burn ครับ มา มา ลากลงมาอีกนิดนึง ก็จะมีทั้งเรื่องของคอนเทนต์เกี่ยวกับการออกกำลังกาย เห็นไหมฮะ ใช้พลังงาน เรื่องของอัตราการเต้นของหัวใจ heart rate นะครับ ส่วนผสมหลักๆของ Fat Burn ครบเลย เราสามารถแตะไปที่รูปเหมือนเดิมฮะ รูปรอโหลดนิดนึง กดเซฟ สามารถแชร์นะครับ เอาไปใช้ต่อได้ หรือว่ากากบาททิ้งซ้ายบนนะฮะ นี่ก็คือเมนูผลิตภัณฑ์แต่ละตัวในโปรแกรม Reborn สะดวกมากๆเลยใช่ไหมครับ ลองมาดูเมนูต่อมาครับ วิธีการรับประทานอันนี้เนาะเพราะว่าตอนนี้ Reborn เองก็มีหลายเซตมากๆเลยนะ เราลองแตะไปดูที่วิธีการรับประทานนะครับ แตะไปปั๊บ เห็นไหมฮะว่าก็จะมีเป็นเมนูหลักก่อนเนาะเป็น Reborn หนึ่ง นะครับ ลากไปทางซ้าย ทู เฉยๆ Mix นะครับ Super Black Black Pink นะครับ White Pink หรือว่าเป็น one แต่ว่าเป็นกลุ่มของพืชก็คือ Multi Plant นะดูที่ภาพก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูเซตที่ผมลากมาทางขวานะครับ ค่อนข้างจะขายดีแล้วก็มีหลากหลายนะครับ เอาเป็น Mix ดีไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะแตะที่ตรงนี้นะครับ ก็คือ Mix ปุ๊บ จะมีเมนูย่อยมาอีกหนึ่งเมนูนะเป็น Mix เฉยๆนะครับ เป็น Mix ที่มี ดี เอช เอ นะครับ เป็น Mix แต่ว่าเป็นกลุ่ม Plant นะครับ ถ้านำด้วย Mix ก็อยู่ในนี้หมดเลยเนาะ ผมลองแตะไปที่ Mix ตัวหลักนะครับ ตรงนี้ แตะปึ้งวิธีการทานเรียบร้อยครับ มาครบเลย ลากย้อนลงมานิดนึงนะฮะ มีตั้งแต่มื้อเช้า มื้อกลางวันนะครับ มื้อเย็น มื้อก่อนนอน และ รวมทั้งหมดอ๋อนะครับ เหมือนเดิมครับ แตะไปที่ตัวภาพตรงนี้นะฮะ แตะปุ๊บ อ่า โหลดนิดนึงนะครับ ก็มีรายละเอียดชัดเจน สามารถเซฟตรงนี้ขวาล่างนะครับ แชร์ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมกดกากบาทเพื่อปิดหน้านี้ไปก่อนนะครับ โอเค เรียบร้อยไปแล้วนะครับ สองเมนูง่ายมากๆเลยเห็นไหมฮะ ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากหาผลลัพธ์ล่ะ เพื่อที่จะได้สามารถไป ส่งให้เพื่อนนะครับ หรือเราอยากดูเป็นข้อมูลเอง เราแตะไปที่ผลลัพธ์จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะแบ่งเป็นหลักๆนะครับ ทั้งหมด สาม กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกก็ Reborn Academy Instagram นะฮะ ลากไปทางซ้าย อันนี้เป็น Reborn Idol Instagram เหมือนกันนะครับ แล้วก็ลากไปทางซ้ายทีนี้เป็น Fight Your Fat นะครับ เดี๋ยวเราลองดูสักอันแล้วกัน เป็นอันใหม่นะครับ เป็น ไอ จี ใหม่เลยก็คือ Reborn Idol อ่า รูปผมอยู่ตรงกลางซะด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะแตะไปที่ Reborn Idol ปึ้ง เกิดอะไรขึ้นครับ มันก็จะเด้งมานะครับว่ามี Reborn Idol Instagram นะ ลากไปทางซ้ายครับ มี Photoshoot บรรยากาศไฮไลท์ต่างๆ หรือเรื่องราวเกี่ยวกับ Magazine นะครับ ที่เป็น เอ็ม ดี และ Editor Talk นะ ผมขออนุญาตลากมาทางขวาครับ และลองแตะให้พวกเราดูสักหนึ่งอันก็คือ ไอ จี นะครับ หรือว่า Instagram แตะปั๊บเป็นไงฮะ อัตโนมัติครับ วิ่งไปที่ Instagram Reborn Idol ฮะ เราสามารถลากได้เลย แต่อันนี้เรายังอยู่ใน format ของ ไลน์ นะครับ เห็นไหมฮะว่ายังมี format หัวอยู่เนาะ ยังอยู่ของ ไลน์ แต่เขามีนำเสนอครับว่า หรือว่าจะไปดูที่แอปล่ะก็ได้ครับ ผมก็จะแตะไปที่ switch to the app ก็ไปที่แอป Instagram ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแตะตรงนี้นะ แตะปุ๊บ เป็นไงฮะ วิ่งไปที่ Instagram เลยนะ เราสามารถดู โอ้ แตะรูปโค้ชซิงนะครับ สไลด์ขึ้นมา นี่พี่ชมพู่ สไลด์ขึ้นมา อ่า มีรูปผมนะครับ กด back ตรงนี้นะครับ ซ้าย แต่ทีนี้ในโปรแกรมหรือว่าเครื่อง iPhone ของผมเนี่ย ก็สลับมาใช้ตัว Instagram เรียบร้อยแล้ว ผมก็ต้องกลับไปที่ ไลน์ ก่อนเนาะนะครับ กลับไปที่ ไลน์ ก่อน แล้วก็ยังค้างอยู่ที่หน้านี้นะครับ ผมก็ต้องแตะปิดก่อนเนาะ ปิดหน้าที่มันลิงก์ไปที่ Instagram นะครับ ขวาบนนี่นะครับ ตรงนี้นะฮะ ปิดปึ้ง อ่า ก็กลับมาที่ อ่า เป็น ไลน์ โอ เอ ของ REBORN by Legacy เหมือนเดิมนะครับ หรือว่าเราจะลองแตะอีกสักอันนึง สไลด์มาดูซิ Photo Shoot นี่เป็นยังไงล่ะ บรรยากาศที่ถ่ายรูปกันใช่ไหมเนี่ย แตะดูครับ ปุ๊บ จริงๆด้วยนะฮะ ก็เป็น Artwork นะครับ รูปรวม นี่ผมแตะที่รูปรวมนะครับ กากบาทซ้ายบน ปุ๊บ อ่า หรือว่าเป็นคลิปวิดีโอบรรยากาศนะฮะ อันนี้ไม่ต้องแตะเข้าไปก็ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการโหลดนะฮะ เพราะเดี๋ยวเราสามารถไปดูเองในเครื่องเราได้เลย เอาฮะ ลำดับต่อมาก็คือเมนู เอฟ เอ คิว หรือคำถามที่พบบ่อยขวาล่างตรงนี้นะครับ ลองแตะไปที่ เอฟ เอ คิว ครับ ปุ๊บ เกิดอะไรขึ้นนะเป็นชุดคำถามนะครับ ที่ถูกถามอยู่บ่อยๆนะครับ และตรงนี้ผมทราบอัปเดตมาว่าเดี๋ยวจะมีการเติมเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลไป เราเริ่มจาก สี่ห้าคำถามตรงนี้ก่อนนะครับ Reborn ปลอดภัยไหม เราสไลด์ไปทางซ้ายครับ แตกต่างจากไดเอทอื่นอย่างไร ทานต่อเนื่องมีผลไหม ต้องพักตับไหม โยโย่ไหมนะครับ อ่ะ ลองสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ แตะไปที่จะลด อ่า หลังลดจะโยโย่ไหมนะครับ ผมจะแตะตรงนี้นะครับ ปุ๊บ เป็นไงครับ ขึ้นมาแล้วครับ มีคำอธิบายว่ามันไม่โยโย่แน่นอน เพราะอะไรอย่างไรก็ไปอ่านเองกันได้นะครับ ง่ายมากๆเลยเนาะ สุดท้ายแล้วครับก็คือตรงนี้ครับ ตรงกลาง Reborn Inspiration นะครับ เดี๋ยวผมจะลองแตะตรงกลางดูบ้างนะครับ แตะตรงกลางปุ๊บ เกิดอะไรขึ้นครับ โอ้โห มาแล้วครับ เป็นเมนูย่อยนะครับที่มาตั้งแต่คุณแพทนะลากไปทางซ้าย มีคุณเอกลากไป มีคุณปู มีคุณหมอกนะครับ มีผม อ่ะ ก็เดี๋ยวลองเป็นคุณแพทดูดีไหมฮะ ลากมานะครับ อ่า นะครับ คุณแพทคนแรกคนนี้ แตะไปที่คุณแพทนะครับ ปุ๊บ เกิดอะไรขึ้น ปึ้ง ก็จะมีคลิปวิดีโอขึ้นมานะครับ เราสามารถแตะไปที่คลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดส่งต่อให้กับคนที่เราอยากจะให้ข้อมูลให้เขาดูคลิปนี้ได้เลยนะฮะ สะดวกมากๆเลยตรงนี้เห็นไหมฮะ ก็อันนี้คือ ห้า เมนูหลักนะครับ ห้า เมนูหลักที่ตอนนี้เราออกแบบมาใช้นะครับ เบื้องต้นกับ ไลน์ โอ เอ REBORN by Legacy นะครับ สุดท้ายแถมนิดนึงครับ ถ้าสมมุติว่ามีคนอาจจะพิมพ์ครับตรงนี้ปุ่มคีย์บอร์ดเห็นไหมฮะ ถ้าเราแตะตรงซ้ายล่างตรงนี้ครับ แตะไปดูปุ๊บ อ่า คีย์บอร์ดมันจะขึ้นมา แล้วเราเกิดพิมพ์เกิดอะไรขึ้นครับ ผมพิมพ์ว่า ฮัลโหล อ่า จะทาง Reborn by Legacy จะตอบว่าอะไรนะ ส่งครับ ปุ๊บ อ่า ก็จะเป็นอัตโนมัติแบบนี้นะครับ ขออนุญาตลากลงมาเนาะ อ่า เพื่อปิดคีย์บอร์ด เดี๋ยวขอลบตรงนี้นิดนึงนะครับ ลากปิดคีย์บอร์ดลงมาก่อนนะครับ อ่ะ จะได้เห็นชัดๆ สวัสดีตีเบิร์ด ขอบคุณที่ส่งข้อความถึงเรา บัญชีนี้เป็นการให้ข้อมูลแบบอัตโนมัติ ไม่สามารถตอบใดๆได้ เห็นไหมครับ โปรดรับข่าวสาร ข้อมูลสุขภาพใหม่ๆจาก Reborn by Legacy ได้ผ่านช่องทางนี้นะครับ ก็มีแนะนำว่าขออาสา take care อะไร มีแนะนำนะครับ ถ้ารู้อยากรู้จักกันโปรแกรมการกินให้พิมพ์อะไรนะครับ เซตกินอย่างไรพิมพ์อะไรนะครับเนี่ย แต่เราไม่ต้องพิมพ์หรอกครับ เพราะเราสามารถใช้เมนูที่เรียกว่า rich menu ง่ายกว่าเนาะ จะเรียก rich menu เดิมกลับมานะครับ ให้ลากมาตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้นะครับ แตะไปที่สามขีดซ้ายล่างนะครับ ปุ๊บ อ่า ก็จะมีคำว่าเมนูโผล่มาตรงนี้ แล้วเราก็แตะที่คำว่าเมนูอีกครั้งหนึ่งครับ ปึ้ม เนี่ย rich menu ก็กลับมาง่ายกว่าการพิมพ์เองเยอะเลยนะครับ นี่ก็เป็นคลิปสอนการใช้งานนะครับ Reborn by Legacy LINE OA หรือว่า Official Account ง่ายๆนะครับ ก็เชื่อว่านี่จะเป็นอีกเครื่องมือที่ทำให้เพื่อนๆทุกท่านชาว Reborn ชาว Legacy สร้างธุรกิจได้ง่ายขึ้นและประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ